คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนค่ะ เจอกันทางช่อง ราวรรณ์ k อีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็มีเลขประมูลเลขรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ งวดนี้มาพร้อมกันเลยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยแล้วก็เลขประมูลค่ะพี่น้อง ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ค่ะ มาเบิ่งรัฐบาลไทยกันก่อนค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกสาม บนวิ่ง สี่ห้า ล่างวิ่ง สามเก้า สามตัวก็มี ห้าหกเจ็ด เก้าหกสี่ ห้าแปดหก เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ มาเบิ่งชุดสองตัวเนาะค่ะ รัฐบาลไทย หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกสาม วิ่งลูด ห้าเก้า ฟันที่เก้าค่ะ ก็มี ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เม็ดเดียว เก้าเจ็ด เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ อันนี้ก็คือรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์เพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปก็ไปเบิ่งเลขประมูลกันเลยค่ะพี่น้อง เลขประมูลงวดนี้ก็บ่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะหลุดมาหลายงวดแล้วค่ะพี่น้อง เลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ สิบหกหนึ่งหนึ่งหกสาม เจ๊ฟองเบียร์เลขประมูลเพิ่นก็คือห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ พ่อแม่พี่น้องมักชอบตัวเลขก็เอาไว้เป็นแนวทางใดค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ